อ่าอีกเรื่องหนึ่งอันนี้สำคัญเหมือนกัน
ครับผม อืม
เขาบอกว่า ห้าม ขัดขวาง ไม่ให้ผู้อื่นไปเลือกตั้ง
อืม อ้าว จะเป็นกรณีไหนคุณต้น
มีความผิดนะโดยเฉพาะผู้ที่เป็นนายจ้าง
อ๋อ
นายจ้างเนี่ยมีหน้าที่ต้องอำนวยความสะดวก
อาอา
ให้ลูกจ้างไปเลือกตั้ง
อ๋อ
ห้ามขัดขวางหรือว่าตั้งแง่ใดๆเด็ดขาดมิฉะนั้นเนี่ยนายจ้างมีโทษถึงจำคุกไม่เกินสองปี
ครับ อืม โอ้
หรือปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ คือถ้าบางท่านสมมุติคุณอ๊อฟเป็นเจ้าของกิจการ
ครับ
อ่าวันเลือกตั้งลูกจ้างขอไปเลือกตั้ง
เฮ้ย ไม่ได้ต้องทำงานให้ฉันก่อน
ผิดกฎหมาย
โอ้ อันนี้เรา
คือคุณต้องอำนวยความสะดวกให้เขาไปเลือก
ไอ้นี่เลย ถือว่าขัดขวาง
ใช่อาจจะ
อืม
ให้เขาไปสักชั่วโมงนึง
อาอา
อ่าอะไรแล้วกลับมาทำงานต่อโดยไม่มีการหักเงินใดๆ
อืม ครับ
อะไรประมาณนั้น อันนี้คือต้องอำนวยความสะดวกนะเป็นกฎหมายที่กำหนดไว้
อืม อืม
ถ้ามี นายจ้างรายใดไม่อำนวยความสะดวก
ครับ
ก็มีความผิดนะครับ
อืม
รวมถึงประชาชนทั่วไปด้วยนะครับห้ามกักขังหน่วงเหนี่ยว
ครับ
ไม่ให้ผู้อื่นไปเลือกตั้งนะครับอันนี้ถ้าเป็นคนทั่วไปเนี่ยก็จะมีโทษจำคุก หนึ่งถึงห้า ปี
โอ้โฮ
หรือปรับ สองหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับและเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งสิบปี
โอ้โฮ
คือ
เนี่ย
สมมุติคุณอ๊อฟ มีคนแถวบ้าน
อืมๆ
จะไปเลือกตั้ง
อือฮึ
อ่าแล้วคุณอ๊อฟไปกลั่นแกล้งเขา ไม่ให้เขาไปเลือกตั้งเพราะว่าคุณอ๊อฟอาจจะรู้มาว่าคนเนี้ยเขา
อืม นี่แหละ จะไปเลือกเบอร์นั้นเบอร์นี้
จะจะเลือกอีกเบอร์ที่คุณอ๊อฟไม่ชอบ
อืม อืม
แล้วคุณไปแกล้งเขาต่างๆนานาเนี่ย
อืม
ถ้าเขาไปแจ้งความแล้วพบว่าคุณอ๊อฟไปแกล้งเขาจริงเนี่ย
ความจริง
โดนคดี
อืม อ้าว
เพราะฉะนั้นระมัดระวังไว้นะ
นะครับ ก็ถือว่าส่งเสริมนะครับให้ไปใช้สิทธิ์กันเนี่ยดีที่สุดแล้วครับ
ครับ
เพราะว่าเป็นการเขาเรียกว่าไง
อืม
เป็นการกระตุ้นให้เรารู้ถึงสิทธิของตนเอง
ครับ
นะครับ เพราะว่าถึงแม้ว่าจะดูว่าแบบแค่หนึ่งเสียง แค่หนึ่ง แค่หนึ่งอย่างเงี้ย แต่
อืม
มันคือสิทธิ์ไง
ครับ
ที่เราพึงมี
ใช่
นะครับ <laughs> แล้วก็เราพึงใช้นะครับ ใช้ให้เต็มที่นะครับ สิทธิของเรา
ครับ